นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สีมรกตที่มีอายุมาแล้วมากกว่าพันปี ณ สระมรกตอำเภอศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี มีบ่อน้ำโบราณ อายุราวๆ 1,200 ปี ตั้งอยู่เบื้องหน้าของรอยพระพุทธบาทคู่ที่เก่าแก่ที่สุดในสยามครับ ภายในเป็นน้ำใสสีเขียวมรกตผุดใสอยู่ตลอดเวลา บ่อน้ำแห่งนี้คือหนึ่งในแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ 108 แห่งทั่วไทย ที่ถูกน้อมนำไปใช้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในปีพุทธศักราช 2562 ครับ และในวันนี้น้ำศักดิ์สิทธิ์จากที่เดียวกันนี้ ได้ถูกน้อมนำมาใช้ในการประกอบพิธีสร้างเหรียญรุ่นมงคลจักรวาลครับ เหรียญที่รวมที่สุดแห่งพุทธคุณ และพุทธศิลป์ไว้ในเหรียญเหรียญเดียว เหรียญที่มีเกจิผู้ทรงอภิญญาถึง 9 รูป มาร่วมอธิษฐานจิตจารยัน เพื่อนำมาเป็นมวลสารให้กับเหรียญเหรียญนี้ครับ และยังมีการอำนวยพลังจากองค์เทพพระราหูปางปาฏิหาริย์ผู้คุ้มครองดวงชะตาทุกชีวิต หากใครสนใจสามารถกดเข้าร่วมกลุ่มบ้านฟ้าของเราได้เลยครับ เพราะทุกข่าวสารสำคัญ รวมถึงการเปิดจองจะประกาศในนั้นก่อนใคร อีกไม่นานเกินรอแล้วครับ Moorti Siam เล่าจากใจเพื่อฝากไว้บนแผ่นดิน ก็ถ้าใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ